สวัสดีครับ ไปชมบรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงาน นะ สินค้าขายดีอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายมือนี่ก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างลดลง นะครับ สินค้าขายดีค่อนข้างราคาค่อนข้างลดลงเมื่อก่อนนี่ โลละร้อยแปดสิบใช่ไหม นะครับสำหรับใบเคี้ยว น้ำต้มอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้ราคาลดลงมาหน่อยเหลือ ไม่หน่อยลดลงมาเยอะเลย เหลือร้อยสามสิบ สี่สิบ นะก็เอามาพูดให้ฟังเฉยๆ นะครับมามาพูดให้ฟังเฉยๆว่าเป็นสินค้า มันก็ เออ เป็นสินค้าขายดีนะครับมีอยู่ทุกหัวละแหง นะครับมีอยู่ทุกหัวละแหง เป็นที่ นิยม นะครับ ในหมู่ประชาชี นะครับเป็นที่นิยมในหมู่ประชาชี เออ วันนี้ ไม่ได้ ขึ้นเฝ้าพระอินทร์เลยวันนี้ นะครับ งานเยอะ แต่เช้า ก็เลยไม่ได้ขึ้นเฝ้าพระอินทร์ง่วง นะครับก็เลยง่วงเอ่อ ตรงนี้ก็น่าจะตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถนนหลัง มหาวิทยาลัยรามคำแหง นะครับ เป็นถนนหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง รถก็ กำลังเริ่มเยอะ นะครับกำลังเริ่มเยอะ จอกแจกจอแจเป็นธรรมดา ชีวิตของเราก็เหมือนนกแหละ ตื่นเช้าออกจากบ้านหากินเย็นกลับบ้านพักผ่อนนอนตื่นเช้า ออกจากบ้านหากินเย็นกลับบ้าน เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ มนุษย์ก็ทำงานได้เงิน ได้เงินมาทำอะไรเติมน้ำมันเติมน้ำมันซื้อข้าวกินซื้อข้าวกิน ทำงานสิ้นเดือนได้เงินเติมน้ำมัน นะ ทำงานเติมน้ำเติมได้เงินมาเติมน้ำมันเติมน้ำมันซื้อกิน นี่ครับซื้อกินซื้อกินเสร็จอ้าว เติมน้ำมันเติมน้ำมันสิ้นเดือน ได้เงินมาเป็นวัฏจักรอยู่ประมาณนี้ ชีวิตคนทำงาน ในเมือง ซึ่งมันไม่มีตัวเลือก นะครับตัวเลือกเราไม่เยอะมันไม่เหมือนอยู่ตามต่างจังหวัดก็พอได้ หากบหาเขียดหาปูหาปลาขอให้มีข้าวในยุ้งในฉางขอให้มีข้าวในยุ้ง นะครับกับข้าวกับปลาก็พอที่จะหาได้ นะครับ วันนี้หามาได้ยี่สิบบาทอาจจะไม่ได้จ่ายเลยสักยี่สิบ ยี่สิบบาทอาจจะไม่ได้จ่ายเลย แต่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองใหญ่หามาได้ยี่สิบบาทดีไม่ดีต้องจ่ายเพิ่ม นะดีไม่ดีต้องจ่ายเพิ่ม นะครับมันก็ต่างกัน อยู่ต่างจังหวัดเรามันอยู่ต่างจังหวัดเรามันก็ อย่างว่าเนาะ คนเราเกิดมาไม่เท่ากันบางคนก็มี ที่ทาง มันก็อยู่ที่ลุ่มมันอาจจะน้ำท่าบริบูรณ์ อาจจะหากินง่ายหน่อย แต่บางคนก็อาจนาอยู่ที่ดอนโน้น ฝนตกลงมาก็ไม่ค่อยจะมีน้ำมีท่าอะไรกับเขา ทำอะไรก็ไม่ได้ กบเขียดก็ไม่มีปูปลาก็ไม่ นะมันก็ลำบาก นะมันก็พูดยาก นะครับก็เป็นว่า เออ มัน การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันดีกว่า นะครับ ก็ฟังผมบ่นไปแล้วก็ดูบรรยากาศไป ไม่รู้จะมีคนเข้ามาดูให้หรือเปล่าหรอกลงคลิปไปก็นะครับแต่ก็ ลงไปตามหน้าที่ของเรานะครับเผื่อมีคนมาดูสักยี่สิบคนสามสิบคน นะครับเผื่อมีคนมาดูสักยี่สิบสามสิบคน ช่องอื่นก็พยายามที่จะ อืม ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาอยู่ นะครับไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาอยู่แต่ว่า บางทีเรา <coughs> เราไปหาช่องใหญ่ที่เราติดตามเขามานาน แต่เราไม่เคยแสดงตัวว่าเราติดตามเขาพอเราแสดงตัวไป ช่องใหญ่เขาก็ คนเขาเยอะเนาะ ผู้ติดตามเขาเยอะก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงยิ่งว่าเลย นะครับคนอาจเขาจะ กี่นาทีแล้วเอ่ย นะ คนก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง เดี๋ยวพักไว้ก่อน โมโนเรลรถไฟฟ้า สายสีเหลือง ลำสาลี มา ศรีนครินทร์ นะครับ สำโรงด้วยไหมนะโมโนเรล เป็นรถไฟฟ้าสายสีสายสีเหลืองนะครับทางด่วนทางที่เห็นอยู่นี้ ก็กำลังเปิดให้ ใช้ เป็นทางการแล้วล่ะนะไม่ใช่ทดลองใช้เปิดเปิดใช้เป็นทางการแล้ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนน ตัดใหม่ ศรีนครินทร์ หมู่บ้านนักกีฬา นะครับ ลงไปนู่นเลย ลาดกระบัง นะครับ ที่ผ่านมานั่นก็หลังรามคำแหงก็กำลังจะมีการ ขยาย ขยายถนนเพิ่มเติม นะครับเพราะรถติดเหลือเกิน ก็คิดก็เฉือน เฉือนที่ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ไปด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบว่ามีการ อะไรกันยังไงนะครับไม่ทราบว่ามีการ จ่ายเงินจ่ายอะไรกันยังไงนะครับเวียนคืนกันยังไงนี้ไม่ทราบ นะครับแต่ว่า เห็นเขารื้อ <coughs> สิ่งปลูกสร้าง รื้อกำแพงที่อยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยรามคำแหงออกไป เพื่อที่จะทำเป็นถนน สี่เลน นะครับทำเป็นถนนสี่เลน เพื่อระบายการจราจร ถ้าถนนเสร็จก็การเดินทางก็คงจะสะดวกยิ่งขึ้น นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ใน การดำเนินการ นะครับยังอยู่ในในระหว่างการดำเนินการ ถนนเส้นนี้คนก็เริ่มมาใช้กันเยอะนะครับ คนก็เริ่มมาใช้กันเยอะ มันตรงเป็นทางตรง เพื่อที่จะออกไป ทางเขต ลาดกระบังหนองจอกได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ต้อง เลี้ยวหน้าอ้อมเลาะอะไรนะ ไม่ต้องอ้อม นะครับ โดยที่ไม่ต้องอ้อม ก็เลยทำให้ รถ เริ่มมาใช้บริการ ถนนเส้นนี้มากขึ้น นะ ตลาดเดินเล่น นะซ้ายมือ ก็ หมู่บ้านกำลังขึ้น เยอะนะครับเป็น ที่พักอาศัย นะแถวๆนี้ใกล้ เขาบอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเขาเขาไม่ให้ขึ้นตึกสูงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น หมู่บ้านมาขึ้นกัน นะครับ คอนโดขึ้นได้เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินห้าชั้นหรอกนะครับ ขึ้นได้เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินห้าชั้น Little Walk อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ บาวาเรียนบาวาเรียน ร้านอาหาร ขายของ แล้วก็เป็นที่ถ่ายรูป เซลฟี่ นะ รู้จักบาวาเรียนด้วยนะผมไม่ธรรมดา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับผม